มืด สวัสดีค่ะเพื่อนนี้ก็มีกับช่องดีอีกแล้วนะวันนี้ก็จะมา แกะพัสดุ FC EP ที่ 10จำได้จ้ะเพราะเพิ่งแกะไปเมื่อวาน นี่กล่องไซส์0หรือโอ <coughs> 0เนาะ นี่เห็นไหมเพิ่งมาส่งเลย นี่ชื่อผู้ส่งนะคะ นี่เลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไว้เนาะก็ส่งมาถึง Dear Review เนาะ ส่งแบบ รอทบเนาะค่าส่ง 22 บาท เรามีคัสเตอร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดเราจะไม่กดลงไปแรงๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันโดนของ ตัดกันเลยนะจ๊ะ อุ้ยเมื่อวานก็มีวันนี้ก็มีดีต่อใจจริงๆพรุ่งนี้ก็มีอ่ะไม่ใช่ ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ยังไม่รู้ ดีวันนี้ไม่มีพี่นา อู้ เปิดมาก็เจอเลย ยังไม่เห็นของนะ ดูนี่ก่อน from page เขาชื่อเพจเนาะ ทู น้อง Dear เก็บโน้ตไว้แล้วตอบคำถามพี่ให้ครบเด้อตอบคำถามพี่ให้ครบเด้อ นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน อู้ยาวมาก สวัสดีจ้าน้อง Dear ก่อนอื่นพี่ชื่อเพชรนะ <coughs> ส่งของให้ครั้งแรกหวังว่าจะชอบพี่ส่งสกูชี่มือสองให้อาจมีตำหนินะพี่เห็นน้องแล้วรู้สึกว่าน้องน่ารักมากค่ะยังไงก็ขอให้ถึง ล้านซับไวๆนะคำถาม นี่เนาะคำถามเดี๋ยวเรามาฟังคำถามน้อง Dear พอใจกับสิ่งที่พี่ส่งไหมเดี๋ยวคำถามเรามาดูท้ายคลิปดีกว่า อันนี้เนาะคะก็จะเป็น YouTube เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไว้ให้เนาะ หมึก ราเดี๋ยวเราจะขึ้น IG กับ ID ไลน์ไว้นะคะพี่ขายสกุชชี่บวกน้ำหอมบวกของติ่งและเสื้อผ้าถูกเนาะก็อย่าลืมทักไปที่ IG และ ID ไลน์ด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ชิ้นแรกที่มัน รู้สึกแบบ ขัดหูขัดตามากเลยอันนี้ อุ้ยมันหอมมันรู้สึกขัดหูขัดตาแล้วมันหนักมากเลยดูดิ ด้านหลังนี่ตำหนิก็ Dear รับได้ทุกคนเลยโอ้โหเนื้อดีอีกแล้วนะคะทุกคน ชอบเนื้อมาก เห็นไหม ไม่ต้องไปโฟกัสที่เล็บนะดูดิเล็บดำสกปรกโสโครกมาก ดูดิแบบอุ้ยนิ่มมาก slow มาก มีความแบบฟินอะ บีบท่าไหนท่าไหนก็ฟินไปหมดเลย อุ้ยอันนี้สกุชชี่อะไรไม่รู้เนาะเหมือนพี่เขา paint เองเลยมีตำหนินี่ นี่นะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าตามันเนาะ นี่นะมันมีความ slow ด้วยเนาะ นี่ ปึ๊บเห็นปะ มันมีความ slow อยู่ นี่มีพวงกุญแจนะ น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น แหวน นี่เนาะแหวน แล้วก็จะเป็นอันสุดท้ายเป็นบันนี้เนาะ อ้าว แล้วทำไมพี่เขาเขียนว่าหมึกน้ำเงินใกล้หมดแล้ว ฮ่าฮ่าอ๋อ ปากกาเขาเนี่ยที่เขียนเนี่ยมันอ่อนไง ภาษาไทยเพชร ซา อ๋อ ชื่อ channel เขาอาจจะเพชร ซาชนี channel อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไว้ให้เนาะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เขาแล้วก็อย่าลืมไปกด follow IG แล้วก็ ID Line ของเขาด้วยนะเนี่ย IG แล้วก็ ID Line แล้วเราก็จะขึ้น YouTube ไว้ให้หน้าที่เราพูดเมื่อกี้นี้เนาะ นี่เราขอไม่แกะนะ นี่ไม่อยากแกะ นี่เห็นไหม กำลังจะลงรีวิว Squishy Collection ไม่ต้องลงแล้ว <laughs> ลงอันนี้ไปเลย โอเคค่ะ ก็ชอบมากเลย ส่งมาให้ดูสิ มีแหวนตั้ง2อันแน่เห็นไหม2วงเลย นี่ชอบมาก โอเค ก็ถ้าใครอยากส่งของมาให้ Dear นะ Dear จะขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้เลย ส่งกันมาได้เยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย